นะครับผมนิ่งนิ่งนิ่งอยู่นั่นครับผม ใช่ปลาหรือเปล่าครับนั่นอ่ะ ไม่นั่น ต้องถามน้องน้ำดอกไม้แล้วครับผมน้องดอกไม้เนาะคนสวยขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นั่นแหละครับผม ฟังเสียงนก ข้ามกลับมานะครับผม เราจะกำลังจะเดินข้ามกลับนะครับผม ก็กะว่าจะหาดูปลา ป่าชายเลนตัวใหญ่ๆมีหรือเปล่า มันอยู่เป็นกลุ่มเลยครับผมน่าจะเป็น คล้ายๆปลาเนาะ ความ นั่นนะครับปลาแน่ๆเลยครับผมปลานะนั่น ต้องถามน้องน้ำดอกไม้แล้วครับผมน้องดอกไม้เนาะคนสวยนั่นแหละครับผม ม้วนขึ้นมาแล้วครับผม ปลาหรือเปล่าครับผม <laughs> นั่นแหละครับผม <laughs> น้องหลอกก็ไม่เคย นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม ตลอดก็อาจจะไม่เต็มเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็นี่ครับผม เห็นนะครับผมก็อยากถามนะครับผมว่ามันเป็นอะไรครับผม <laughs> เห็นแต่มีปีกด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ต้องลองไม่เคยเจอเนาะน่าจะเป็นปลาหรือเปล่าครับผม ครับผมนี่ก็ อะไรเนาะนะ ปลาหรืออะไรครับเนาะ ใครรู้ช่วยบอกทีครับผม นั่นแหละครับผม เห็นนะครับผมก็อยากถามนะครับผมว่ามันเป็นอะไรครับผม <laughs> เห็นแต่มีปีกด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ต้องลองไม่เคยเจอเนาะน่าจะเป็นปลาหรือเปล่าครับผม ตะภาพนะครับผมนะครับผม ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมหรือว่าปลาหมึก ครับผม ตรงนี้มันเป็นที่ตื้นเนาะที่ตื้น พอจะมุดขึ้นได้นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมมานั่นแหละครับผม ม้วนขึ้นมาแล้วครับผม ปลาหรือเปล่าครับผม <laughs> นั่น ต้องถามน้องน้ำดอกไม้นะครับผมน้องดอกไม้เนาะคนสวยแปลกๆก็เคยเห็นนะครับผม ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะก็เลยไม่รู้ว่าปลาหรืออะไรนะครับผม หรือตะภาพนะครับผม แปลกๆก็เคยเห็นนะครับผม ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะก็เลยไม่รู้ว่าปลาหรืออะไรนะครับผม หรือตะภาพนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แบกหมดแบตหมดนะ ต้องลองไม่เคยเจอเนาะน่าจะเป็นปลาหรือเปล่าครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แบกหมดแบตหมดนะครับผมเนี่ย <laughs> ปลาหรืออะไรครับผม <laughs> กำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาลองมา <laughs> พามาเสียงนกครับผม นี่ครับไม่เคยเห็นสัตว์ก็นี่ครับป่าชายเลนมีปลานะครับหนุ่มอะไรนะครับผมปลานะครับผม ใช่เปล่า <laughs> นี่ครับผม ทางกลับนะครับทางกลับเนาะนี่ครับผม ก็มีบางท่านขี่ไม่ไหวแล้วจักรยานนะครับผม <laughs> แบตหมดนะครับได้จูงกลับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แบกหมดแบตหมดนะแปลกๆก็เคยเห็นนะครับผม ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะก็เลยไม่รู้ว่าปลาหรืออะไรนะครับผม หรือตะภาพนะครับผม นั่น ต้องถามน้องน้ำดอกไม้นะครับผมน้องดอกไม้เนาะคนสวย พามาเสียงนกครับผม นี่ครับไม่เคยเห็นสัตว์ก็กันนะครับผมสวัสดีครับ นะครับผมนิ่งนิ่งนิ่งอยู่นั่นนะครับผม ใช่ปลาหรือเปล่าครับนั่นอ่ะไม่แปลกๆก็เคยเห็นนะครับผม ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะก็เลยไม่รู้ว่าปลาหรืออะไรนะครับผม หรือตะภาพนะครับผม พามาเสียงนกครับผม นี่ครับไม่เคยเห็นสัตว์ก็เห็นนะครับผมก็อยากถามนะครับผมว่ามันเป็นอะไรครับผม <laughs> เห็นแต่มีปีกด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาลองมา กำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาลองมา <laughs> มันอยู่เป็นกลุ่มเลยครับผมน่าจะเป็น คล้ายๆปลาเนาะ ความ นั่นนะครับปลาแน่ๆเลยครับผมปลานะนี่ครับป่าชายเลนมีปลานะครับหนุ่มอะไรนะครับผมปลานะครับผม ใช่เปล่า <laughs> นี่ครับผม ทางกลับนะครับทางกลับเนาะนี่ครับผม ก็มีบางท่านขี่ไม่ไหวแล้วจักรยานนะครับผม <laughs> แบตหมดนะครับได้จูงกลับ <laughs> ต้องลองไม่เคยเจอเนาะน่าจะเป็นปลาหรือเปล่าครับผม นี่ครับผมเนี่ย <laughs> ปลาหรืออะไรครับผม <laughs> ข้ามกลับมานะครับผม เราจะกำลังจะเดินข้ามกลับนะครับผม ก็กะว่าจะหาดูปลา ป่าชายเลนตัวใหญ่ๆมีหรือเปล่าแปลกๆก็เคยเห็นนะครับผม ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะก็เลยไม่รู้ว่าปลาหรืออะไรนะครับผม หรือตะภาพนะครับผม ครับผม ตรงนี้มันเป็นที่ตื้นเนาะที่ตื้น พอจะมุดขึ้นได้นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมมานั่นครับผม ม้วนขึ้นมานะครับผม ปลาหรือเปล่าครับผม <laughs> ปลาไหมเอ่ยอยู่ไกลๆเลยครับผม หรือว่าปูครับหรือตะภาพครับ <laughs> อ๋อน่าจะเป็นตะภาพนะครับผม ตะภาพนะครับผมนะครับผม ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมหรือว่าปลาหมึก มันอยู่เป็นกลุ่มเลยครับผมน่าจะเป็น คล้ายๆปลาเนาะ ความ นั่นนะครับปลาแน่ๆเลยครับผมปลานะนี่ครับผมเนี่ย <laughs> ปลาหรืออะไรครับผม <laughs> ข้ามกลับมานะครับผม เราจะกำลังจะเดินข้ามกลับนะครับผม ก็กะว่าจะหาดูปลา ป่าชายเลนตัวใหญ่ๆมีหรือเปล่านั่นครับผม ม้วนขึ้นมานะครับผม ปลาหรือเปล่าครับผม <laughs> ป่าชายเลนนะครับป่าชายเลนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำกลับมานะครับผม เราจะกำลังจะเดินข้ามกลับนะครับผม ก็กะว่าจะหาดูปลา ป่าชายเลนตัวใหญ่ๆมีหรือเปล่าตะภาพนะครับผมนะครับผม ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมหรือว่าปลาหมึก นะครับผม เช่าจักรยานไฟฟ้าแบตหมดก็ต้องจูงกลับนะครับผม เป็นเรื่องปกตินะครับผมเพราะว่าการชาร์จแบตเขาก็ คนเช่าป่าชายเลนนะครับป่าชายเลนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแปลกๆก็เคยเห็นนะครับผม ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะก็เลยไม่รู้ว่าปลาหรืออะไรนะครับผม หรือตะภาพนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แบตหมดแบตหมดนี่ครับป่าชายเลนมีปลานะครับหนุ่มอะไรนะครับผมปลานะครับผม ใช่เปล่า <laughs> นี่ครับผม ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมก็เลยถ่ายนานไปเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมตลอดก็อาจจะไม่เต็มเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็นี่ครับผม ให้ฟังเสียงบรรยากาศนะครับผม นี่ครับชายทะเล สะพานรักนะครับสะพานรักบางขุนเทียนนะครับผม ขอบคุณทุกคน พามาเสียงนกครับผม นี่ครับไม่เคยเห็นสัตว์ก็ นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้น้องหล่อก็กำลังจะเดินทาง ข้ามสะพานกลับนะครับผมสะพาน ก็พามาดู ข้ามกลับนะครับผม เรากำลังจะเดินข้ามกลับนะครับผม ก็กล่าวว่าจะ